เห็นบ่คะพี่น้อง ก็สิบ่ค่อยมีนะคะ มันหมดค่ะ ก็สิเก็บตามป่านะคะ พี่น้อง ก็สิเป็นป่าแบบนี้นะคะ หาไปตามป่าค่ะพี่น้อง หมดค่ะพี่น้อง บ่มีค่ะ หมดแล้ว เห็นบ่คะ เพื่อนมาหาหมากไม้ หมากอันยูตร่อนนี่กะ มานำเพื่อนนะคะ ข้อยขับรถบ่เป็น ข้อยบ่มีใบขับขี่เนาะ กะคนใจดีเพิ่นพามา กะจั่งได้มานำนะคะ ป่ากะพา แล้วแต่เพิ่นสิพาไปเนาะ ป่าใดกะบ่ฮู้หรอกค่ะ เพิ่นพาไป ไปเรื่อยๆ หั้นนะ เพิ่นขับรถพาไป เฮาก็ไปนำเพื่อนค่ะ พี่น้อง บ่แม่นว่าฮู้จักป่าเด้อ บ่ฮู้จักค่ะป่าค่ะ พี่น้องบางคนเพิ่นก็ถามมาเนาะว่า เก็บอยู่ไสเนาะ ก็จักสิเว้าจั่งใด เพิ่นขับรถ เพิ่นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง ก็เฮาก็บ่จักค่ะว่าป่ามันอยู่ไสนะคะ ไปนำเพื่อนค่ะ เพื่อนพามาก็มานำนะคะ
มันก็เกิดพร้อมโตบ่แม่น
ข้อยก็บ่ฮู้ มาเจอป่าหมากยูตร่อน ย่างอยู่เบิดมื้อมื้อนี้ เพิ่งมาเจอเจ้า เสียงเจ้าสิเข้าได้ โอ้ย พี่น้องมาเบิ่งนะคะ อันนี้คือความโชคดีนะคะ บ่แม่นว่าไปแล้วสิเจอ หมู่ข่อยก็ย่างมาค่อนมื้อแล้วนะคะ เบิ่งเอาค่ะ ป่านี่คือป่าที่เราไม่รู้จักนะคะ ไม่รู้จักป่านะคะ ไปตาม GPS นะพี่น้อง หม่องใดมีเขียนไปใน GPS แล้วก็ไปเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งนะคะ เบิ่งนะคะ จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะพี่น้อง เห็นบ่คะ GPS นะคะพี่น้อง GPS พามาเด้อพี่น้องเด้อ สิบอกให้ว่า GPS นะคะ ก็ข้อยถ่ายรูปอยู่ว่าเจ้าเก็บไปโลด ข้อยถ่ายรูปข้อยก็พอใจเลยแหละ เดี๋ยวถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่งนะคะ บ่ได้เก็บดอกค่ะ <laughs> เก็บไปเลย ไม่หยัง ว่าเขาไม่เลยเนาะ ไม่ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งค่ะ บ่ได้เก็บนะคะ สะออนค่ะพี่น้อง เบิ่งนะคะ เห็นบ่คะ อาจจะเหยียบไปเป็น <laughs> บางกระจุ่มกระจิ้มก็ง่ายเอาเลยเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดไทเก็บก็ดี ขน้อยเหยียบทั่วไปหมดแล้ว <laughs> อาจสิจมขี้ดินอยู่ก็มีค่ะ หล่นไปก็มีค่ะ เหยียบไปค่ะพี่น้อง เอา บัดนี้ก็สิเก็บเนาะ บัดนี้เนาะ พี่น้องเนาะ เบิ่งส่ำนี้แหละค่ะ เบิ่งนะคะ ดูความสวยงามเนาะ งามอีหลีค่ะ พี่น้อง หน่วยใหญ่พร้อม